ยังไงครับ ตัวนี้กี่บาท มาถึงค่าย จีลี่ อ๋อ โอ้ยน่าสนใจเป็นเป็นสาวลาวหรือสาวอะไร เวียดเลยเหรอ นี่บริษัทเซเนซิสครับอ่านี่เขานำเข้าตัว บี เอ ไอ ซี นะครับเป็นรถ โฟร์ wheel ที่อ่าเป็นสไตล์ออฟโรดที่โอ้โหสวยมาก สวยสู้กับจิ๊ฟได้เลยเนี่ยนะครับ อันนี้คือผลิตที่นี่ที่จีนครับอืม อ่าเป็นรถของจีนนะครับสวยมาก นี่ตัวนี้เนี่ยตัวนี้ทำทำเหมือนตัวนี้เลยอ่ะเหมือนตัวจิ๊ฟนี่ มันถอดได้เป็นเหมือน อ่าถอดได้แบบเลโก้เลย อืม เนี่ยถอดท้ายออก ถอดท้ายออก แล้วก็ จะใส่ประตูจะ อ่าเป็นเหมือนตัว Wrangler ครับตัวจิ๊ป Wrangler นี่จิ๊ป Wrangler ก็เหมือนกันเลยนะถอดนู่นถอดนี่ได้ นี่ครับ โอเค
iPhone สิบสี่ Pro กันแล้วเนาะ การจองรถเนาะง่ายๆเนาะจองช่วงนี้เนาะออกรถประมาณต้นปีหน้าเนาะทางก็ได้มีสิทธิ์ลุ้นเป็นเจ้าของ
สิงห์ทะเลทรายครับ นี่ โอ้ยผมก็ หน้าตาคล้ายๆพวก ชีคซาอุเหมือนกันนะผมเนี่ย
iPhone กันแล้วและนอกจากนั้นยังได้รับสิทธิพิเศษหลากหลายอย่างจะเป็นส่วนลดและของขวัญ
นี่ครับบียูไอซี นะครับ รถพี่จีนเขา ตัวนี้ก็
จากโตโยต้าและพร้อมกันนั้นเนาะทางฝั่งของด้านของตัวแทนของเราก็จะเป็นวาไรตี้บริการกันแล้วแต่เพิ่นก็มีโปรโมชั่นให้เช่นเดียวกันเมื่อมาเบิ่งรถแล้วเนาะอยากจะออกรถแต่ว่าโบอยากจะ
นี่เขาใช้บี เจสี่สิบเลยเป็นไง เขาต้องการจะแข่งกับใครนั้นไม่ต้องบอกครับ แหมมาสไตล์เดียวกับพวก จิ๊ฟหรือว่าพวก ถ้าโตโยต้าก็แลนด์ครูเซอร์เลย
บ่อยากจะออกบาทเดียวเนาะเรามีโปรแกรมสุดพิเศษสำหรับลูกค้าโตโยต้าเนาะ
นี่ นี่โอ้โห
โดยเฉพาะเลยเนาะนั่นก็คือโปรแกรม
นี่ครับคล้ายๆ
คาราโอเกะ
ตัว
ให้ทานได้ผ่อนรถกับพวกเขา
อ่า Wrangler ของไอตัวจิ๊ปเลย
ยาวนานถึงเจ็ดปีกันเลยเนาะและพร้อมกันนั้นสามารถผ่อนด้วย
ถอดได้ สามารถถอดสามารถ นี่ครับประตงประตูอะไรเนี่ยถอดได้
ผ่อนด้วยเป็นอัตราเงินกีบเนาะบ่ต้องคำนึงถึงว่าแต่ละมื้ออัตราแลกเปลี่ยน
เนี่ยพวกเนี้ยถอดได้หมดเลยสองอัน นี่ครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยโอ้โห
เท่าใดเรทเท่าใดเนาะเขาอิงตามเรทธนาคารมาฉะนั้นได้
แหม เหมาะที่จะวิ่งแถวภูเก็ตมากนะครับ
มั่นใจ
นี่ครับสาย camper ก็มาฮะ นี่ครับ อ่าสาย camper ก็มาฮะไอรอนแมนนี่ครับเป็นเต็นท์ด้านข้างนะครับ ไปนอนที่อุทยานไหนก็ได้กัน ประมาณสิบคนนะครับนี่ครับเต็นท์นี้ นี่แล้วพอเรามี rooftop ด้านบนได้อุปกรณ์ ชุดแต่งของเขาครับไอรอนแมนเขา ไม่เป็นสองรองใครครับนี่ นี่ครับ ตัวนี้ก็ซูซูกิจิมนี่น่ารักน่ารักครับไปเป็นคู่รักนะครับตอนนี้คู่รัก หลายท่านเนี่ยชอบนะครับแคมปิ้ง นี่ดู awning ตัวนี้ก็โอ้โหแบบพรีเมียมมากเลยนี่ พรีเมียมมากเลย อืมโอ้ยแสงมืดครับอ๋อนี่เป็นตัว awning แบบเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อเกือบจะสามร้อยหกสิบองศาครับตัวนี้ นี่ awning แบบ awning awning แบบว่าเต็มระบบครับ awning เต็มระบบ โอ้ยพี่จินนี่เราถ้าได้ awning ตัวนี้เนี่ย ไปไหนก็ได้ครับไปได้ทั่ว ทั่วประเทศไทยครับ ไปเลย ครับ นี่ นี่นี่โอเคเลย นะครับจะกินหมูกระทะจะปิ้งย่างนะครับ จะหมาล่าจะแขวนของ อะไรต่างๆหม้อถังกะละมังชามอะไรนี่ครับ นี่ นี่ครับ Toyota โฟร์ Wheel มาดูกันครับว่าเป็นตัวไหน น่าจะเป็นตระกูล
และที่ท่านสามารถไปเลือก
เอา เอฟ เจ มาทำหรือเปล่าครับ Land Cruiser เอฟ เจ
ความเป็น
โอ้สวยนะตัวนี้
หลายค่ายรถที่ข้าพเจ้ามานำเสนอ
ออฟโรดตัวโหด นี่มาดูเนต้า เนต้า เนต้ายูโปรตัวนี้ ตัวนี้ครับก็ ที่ ในเมืองไทยตอนนี้กำลังจะจะออกตัวใหม่ๆออกมา ตัว ตัวนี้มันจะมีตัวเล็ก
ของพวกเขากันได้
เนต้าเนต้า วี ครับตัวเล็กแต่ตัวนี้เป็นเนต้าเนต้ายูโปร เนต้ายูโปร อืม เนี่ยสวยนะเพราะว่าถ้าตัวเล็ก มันสมรรถนะอะไรมันก็อาจจะด้อยกว่า ตัวนี้นะฮะ นี่วิ่งได้ห้าร้อยกิโลเมตร นะครับ เสียบ เสียบปลั๊กครั้งหนึ่ง คืนหนึ่ง นะครับ นี่ดู wall charge แท่นชาร์จของเขา นี่ โอ้ นี่พวงมาลัยซ้ายสวยมากเลยอะที่ลาวอะ อืม อืมอืม อืม ครับ ภายในก็สวย นะครับ โอ้ สุดยอด เดี๋ยวลองดูดิพวงมาลัยซ้าย นี่ เสียงก็ ดูแข็งแรงบึกบึนอยู่นะ อ่า ครับ ลองนั่งดู โอ้ โอเคอารมณ์เดียวกับพวก เอช อาร์ วี นะครับ อืม อืม มีตัว cursor ตัว นะครับ อืม แล้วก็มี panoramic sunroof นะครับ อื นี่ครับเปิดเป็นด้านหลังเลยครับ นี่โอ้โห เฮ้ยใครวะ อืม โอเคเลยนะ นี่ครับ อุ้ย มันดูท่าทางมันเหมือนจะใหญ่กว่า ใหญ่กว่า ซี อาร์ วี อีกนะเนี่ย เพราะน่าจะเป็น segment เดียวกับ ซี อาร์ วี นะครับ เออ พอด้านหลังด้านด้านหลังเนี่ยยาวมากเลย แล้วก็นั่งสบายกว่า นั่งสบายกว่า อ่า มีช่องแอร์ด้านหลังให้ด้วย มี แอร์แบ็กคู่หน้า แล้วก็ที่เบาะ ที่เบาะ
เดี๋ยวนี้ก็เห็นคนขี่อยู่เลย
เดี๋ยวซูมไปดูครับ อ่า ครับ ด้านหลังก็จะเป็น คอนโดมิเนียมนะครับเจอน้องน่ารักมากครับนิสัยดีก็ถามทางน้องเขาเรื่องอ่าห้างเป็นของรัฐบาลนะพื้นที่ตรงนี้พื้นที่ที่มีการ อ่า exhibition เนี่ยแล้วก็มีเนี่ยมีสวนน้ำมีสวนน้ำนี่ก็เป็นพื้นที่ของภาครัฐหมดเลยนะครับนี่แต่เนี่ยน้องชื่อชื่ออะไรนะครับ มีเหรอมีน้องมีไม่พอดีเห็นน้องเขาเนี่ยครับใส่ชุดป่าเขาเรียกว่าเป็นชุดชุดราชการดีกว่าเอ้ยไม่ไม่ชุดชุดเป็นทางการของ ของประเทศลาวนะครับก็จะจะใส่ในในช่วงทำงานอ่าแล้วแล้วเสื้อต้องเป็นสีอะไร
อ่าแล้วแต่เลย
อ๋อเหรอครับ
แล้วแต่บริษัท
อ๋อคือหมายถึงว่าแค่ให้ให้ให้เป็นผ้าผ้าผ้าเขาเรียกผ้าสิ้นผ้าสิ้น ไอ ที อี ซี ซี นี่ครับก็มี ร้าน หลายร้าน นี่ครับป้ายรถเมล์ของประเทศลาวเขาเป็นงี้ อ่า แล้วตัวเองจะไปไหนอ่ะ
อันนี้เพิ่นจะไปทางงอนดงโดก
อ่ะ
อ๋อ เดินทาง
โอ้นั่ง นั่งถ้าใกล้ๆเขานั่งกันไหม เอาปกติถ้าใกล้เขา
ไกลๆปกติก็ไม่ค่อยนั่งเขาเดินเอา
อ๋อเขาเดินเอาแล้วถ้าอันนี้คือไกลๆเหรอ
ไกลคือไกลก็
แล้วแล้วเราดูเลขเลขอย่างนี้หรอ
เออใช่อันนี้สายเส้นทางสาย เส้นทางสายสามสิบเอ็ดสามสาม
อ๋อเขาไปถึง
สถานีตลาดเช้าหนองทาดงโดก จะอยู่สี่พันกีบแล้ว
อ๋อ สี่พันกีบก็ประมาณ
ก็ ไม่ถึง
สิบบาท
ประมาณไม่ถึงเอ่อประมาณสิบบาท
เออไม่ถึงสิบบาทเออสิบบาท
เส้นทาง ขนส่ง
เนี่ย
ส่วนมากจะเป็นรถสองแถว
โอ้นี่ นี่ใช่แล้วนี่เป็นขนส่งสายใต้เหรอ
สายใต้
อ๋อนี่สายเหนืออยู่นี่ทางที่แถวแถวสนามบิน
ใช่
อ๋อบางคนเขาก็นั่งรถเมล์ไปรถบัสที่นี่เขาเรียกรถอะไร
รถสองแถว
อ๋อไม่ใช่รถบัสเหรอ
บ่บ่
อ๋อ
รถบัสรถเมล์ไม่ค่อยมี มีแต่ไปสถานีไปเอ่อ
อ๋อ ครับ
ไป ข้ามฝั่งไทย
เออนี่นี่ก็จากจากหนองคายมาปุ๊บ อันนี้อ่าแผนที่จริงๆดู
ในเส้นทางไปเชียงขวางเส้นทางสลับลาวไป
ง่ายนะ
โน่นไป
อ่าแต่นี้ก็ในใจกลางเมืองเออ
ข้ามฝั่งไทย
อ่ะ
น้องชื่ออะไร
บิ๊กบิ๊ก
น้องบิ๊กนี่เป็นกูรูเลยแล้วนี่ถ้าจะเช่ารถก็มาหา <laughs> บิ๊กแล้วถ้าถ้าสมมติว่า อ่าหนุ่มๆจะมา เที่ยวผับเนี่ย เที่ยวร้านอาหารเที่ยวอะไรเงี้ย มีร้านอะไรแนะนำบ้าง
หมายถึงแม่นอยากได้ผู้หญิงเหรอ
ก็อาจจะเป็นร้านมีผู้หญิงนั่งเยอะๆมีสาวสวยมานั่ง
ก็อาจจะเป็นเยาวราชแน่
อ๋อเยาวราชนี่เป็นยังไงเป็นแบบแนวไหน
แล้วก็ โอ้ ค่ากันแหละ
แล้ว
เออ
อ๋อก็คือเป็นเด็กนั่งดิ้งไหมถ้าภาษากรุงเทพก็คือ
แล้ว
อ๋อมีเด็กนั่งดิ้งด้วยอ่าแล้วแพงไหมถ้าเรียกมานั่ง
แล้วแต่บ่แพงหลาย
ประมาณสัก อ่าห้าร้อยได้ไหมห้าร้อยบาทไทย
ประมาณ
ห้าร้อยนั่งทั้งคืนเหรอ อ๋อ
ประมาณประมาณ
แล้วครับนี่แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นในนี่นะเป็นอาบอบนวด เนี่ยมันมีออฟฟิศของโลก้าอยู่เนี่ย เออเนี่ย ออฟฟิศโลก้าก็คือเป็นแท็กซี่ที่แอปอะครับเรียกแอปแท็กซี่ แล้วก็อันนี้อันนี้เป็นอาบอบนวดหรือเป็นอะไรที่เนี่ยที่ที่ที่เอาเป็นอาบอบนวดเลยเหรอ โอ้ยน่าสนใจเป็นเป็นสาวลาวหรือสาวอะไร
เนี่ย
เวียดเลยเหรอสาวเวียดนาม
เนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วครับตรงนี้เลยครับเดี๋ยวเออใครใครจะมามาตึกนี้เลยนะ เนี่ยผมมาเช่ารถเนี่ยมาเจอน้องๆเนี่ยอ่าให้ความรู้เยอะเลยเนี่ยครับ แล้วแล้วรถ
เช่ารถเนี่ยเขาเช่าแต่อยู่นี่นะ
อ่า
เช่ารถนี่อยู่นี่
เอา
เช่าถือถือเป็นโม
เอาละ แล้วหมายความว่าถ้ารถรถบัส รถเมล์เนี่ยเขาจะนั่งกรณีไหน
โอ้เนี่ยมันใกล้ตลาดเช่าเอง
อ๋อเขา บางคนสมมติว่า นักท่องเที่ยวเนี่ยเขานั่งไหมรถรถเมล์อะ รถรถบัสอะ
อืมบอก
รถเขาเรียกรถประจำทางใช่ไหมรถรถบัสนะ
รถเมล์บอก รถเนี่ยเช่าเอาเช่าเอาบ้าน
อ่า อ๋ออ๋ออ๋อเขาสมมติก็เช่าเออ
รถเมล์ก็ต้อง หักบ้านเรา
รอไม่คนไม่ค่อยนั่งเหรอ อ๋อเออเออเออไม่เพราะพี่เห็นมันมีป้ายรถเมล์แล้วมีรถ มีมีรถเอ่อเห็นตรงไอ้ประตูชัยมีรถเมล์ผ่านอ่า
มันมันจะมีเส้นไหน
เอาเป็นสายหลักๆอ่าเป็นสายหลักๆอ่าโอเคโอเคครับ
เส้นละ
คือรถเมล์ไม่จำเป็นหรอกเช่ารถดีกว่านะเพราะว่าตีว่าตกว่าสองร้อยบาทไทยเอง
น่ะ
เนี่ยสองร้อยบาทไทยแล้วรถรถใหญ่กี่บาท
สองร้อยมือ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 สองมือมือสองร้อย
อ่าแล้วรถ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 ใหญ่ๆแบบนู้นน่ะนะ ซี บี อาร์
อย่า
เท่าไหร่
สาม
อ่าก็ตีว่าเป็นสามร้อยบาทไทย
แม่อันนี้ก็สองร้อย
อ่านี่ก็ถือว่าเป็นสองร้อยบาทเออ
ขี่ไปห้องบางเมียก็สองร้อย
อืม อ๋อโอเค
จะไปบ่ฮอดไปฮอดบ่ล่ะ